ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต้องสอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกด้าน โดยเฉพาะทักษะสำคัญของผู้เรียนในยุคปัจจุบัน ได้แก่ ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การทำงานร่วมกัน การคิดวิเคราะห์ การเรียนรู้ตลอดชีวิต และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเหมาะสม ซึ่งทักษะเหล่านี้ต้องอาศัยกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เป็นระบบ และสามารถปรับใช้ได้ตามบริบทของโรงเรียน โรงเรียนขนาดเล็กถือเป็นหน่วยการศึกษาที่มีข้อจำกัดหลายประการ ทั้งด้านทรัพยากร งบประมาณ บุคลากร อย่างไรก็ตาม โรงเรียนขนาดเล็กก็มีจุดแข็ง คือความใกล้ชิดกับผู้เรียน การมีส่วนร่วมของชุมชน และความยืดหยุ่นในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนชุมชนวัดบางไกรในศิลพิบูลวิทยา จึงได้พัฒนาแนวคิดที่เป็นเลิศ ที่ชื่อว่า การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในโรงเรียนขนาดเล็ก ด้วยรูปแบบ CHILD MODEL เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีเป้าหมายคือ การยกระดับคุณภาพของผู้เรียนอย่างรอบด้าน การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในโรงเรียนขนาดเล็ก ด้วยรูปแบบ CHILD MODEL เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วย C Creativity การสร้างสรรค์ เป็นการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมค่ายวิชาการ กิจกรรม Open House ช่วยให้เด็กได้ฝึกคิดนอกกรอบและพัฒนาทักษะกระบวนการคิด H Holistic Development การพัฒนาองค์รวม เป็นการพัฒนานักเรียนในทุกด้าน ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และสังคม ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมกีฬาภายใน กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมค่ายคุณธรรม และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เป็นการช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ และความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม I Innovation Skill ทักษะนวัตกรรม เป็นการฝึกทักษะนวัตกรรมผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนมีความสามารถในการคิดและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ L Lifelong Learning การเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นการปลูกฝังนิสัยการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านการเสริมสร้างทักษะอาชีพ ค่ายวิทยาการคำนวณ กิจกรรมทัศนศึกษา ซึ่งจะช่วยให้เด็กมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และ D Digital Literacy ทักษะดิจิทัล เป็นการพัฒนานักเรียนให้มีทักษะดิจิทัล ผ่านการใช้เทคโนโลยี และการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ที่จะช่วยให้นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ผลการดำเนินงานด้านการเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้รูปแบบ CHILD MODEL ซึ่งมีทิศทางที่ชัดเจน จนเกิดเป็นแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ นักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีความพึงพอใจต่อระบบบริหารจัดการ ส่งผลต่อความเชื่อมั่น และความไว้วางใจต่อชุมชน ในการส่งบุตรหลานเข้าเรียนในโรงเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนที่ได้รับการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากการร่วมทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบระดับชาติสูงขึ้น โดยมีผลการทดสอบ โอ เน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที สูงกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศ ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน จากการใช้ CHILD MODEL มาเป็นกรอบในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมของครูผู้สอนนั้น ทำให้ครูเกิดกระบวนการทำงานเป็นทีม มีเทคนิควิธีการที่หลากหลายในการจัดการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลต่างๆ เช่น ครูผู้สอนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลครุชนคนคุณธรรม รางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ระดับดีเยี่ยม เป็นต้น ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร ผู้บริหารได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาการบริหารจัดการขององค์กร มีภาวะผู้นำ บริหารจัดการงานอย่างเป็นระบบ ตามหลักธรรมาภิบาล ส่งผลให้ผู้บริหารได้รับรางวัล ครุชนคนคุณธรรม ครูดีศรีสกสค และรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา